เดี๋ยว
ทำไม
กินอีกเหรอ
หิวน้ำอ่ะ
ไปทำอะไรมา
กินส้มตำมา
โอ้โห
อร่อยอ่ะหิวน้ำไม่รู้ทำไม
เพราะว่าส้มตำที่เธอกินอ่ะ
อ่า
มีผงชูรสเยอะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันกินผงชูรสแล้วหิวน้ำ
ก็ผงชูรสอ่ะมันทำให้เราหิวน้ำ
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟัง
อ่ะฟังก่อนก็ได้อ่ะ
ฟังก่อนฟังก่อนก็ผงชูรสอ่ะมันคือสารโมโนโซเดียมกลูตาเมตใช่ปะ
อือฮึ
เมื่อเรากินเข้าไปในร่างกายเยอะๆอ่ะมันก็คือโซเดียมชนิดหนึ่งเว้ย
อืม
พอเข้าไปอยู่ในร่างกายเราอ่ะจะทำให้เลือดเราข้นถ้าเรากินแบบเยอะๆอ่ะ
อ่า
เออร่างกายมันก็เลยแบบฉลาดมันก็เลยไปกระตุ้นให้เราหิวน้ำมากขึ้น
อ่าฮะ
เราก็เลยต้องกินน้ำเยอะเหมือนที่แมวกินไง
อ๋อก็คือร่างกายฉลาดว่างั้นแหละ
ใช่ ใช่เพราะว่าเลือดเราข้นร่างกายมันต้องการเอาน้ำอ่ะเข้าไปเจือจางในหลอดเลือดทำให้เลือดเราอ่ะไหลเวียนได้ดีขึ้นอยู่ในใช่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เราเลยคอแห้ง อืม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 
นอกจากจะทำให้เราหิวน้ำแล้วนะไอ้ผงชูรสเนี้ยยังทำให้ไตของเราอ่ะทำงานหนักด้วย
อ่าฮะ เพราะอะไร
เพราะว่านอกจากไตที่จะต้องกรองโซเดียมแล้วใช่ปะ
อ่าฮะ
ยังต้องแบบกรองน้ำส่วนเกินที่เรากินไปหลังจากที่เรากินผงชูรสด้วย
อืม ก็คือทำงานหนักมากขึ้น
คือคูณสองใช่ทำงานหนักมากขึ้นและนอกจากไตแล้วนะยังทำให้ความดันโลหิตเราสูงด้วยถ้าเรากิน
อืม ด้วยเหรอ
ใช่ถ้าเรากินเยอะๆอ่ะเพราะว่าพอเราเลือดเราข้นใช่ปะ
อืม
ก็ทำให้ความดันอ่ะมันต้องใช้มากในการสูบฉีดเลือดทำให้ความดันโลหิตเราก็สูงขึ้นด้วย
อ๋อ
เออ
ก็เลยต้องกินน้ำเยอะๆอ่า
ใช่ อย่ากินมากเกินไป
แต่ไม่ใส่ก็ไม่นัวอีกถูกไหมเออ
ใช่ถ้าไม่ใส่ก็ไม่นัวใช่เราก็พยายามควบคุมมันแบบว่าใส่น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใส่บ้างก็ได้เพิ่มความนัวอะไรอย่างเงี้ยเออใส่น้อยๆเพื่อที่เราจะมีสุขภาพที่แข็งแรงเออ
อืมอืมอืม อ่านิดนึง อ่าแต่ร้านที่ไปกินบอกเลยว่าเด็ด
ใช่เดี๋ยวไปกินด้วยแต่ว่าแบบขอลดผงชูรสนิดนึง
แต่ ขอลด ใช่ไหม ขอกินน้ำก่อนนะหิวไม่ไหวจริง
ได้ได้ เออระวังฉี่แตกด้วยนะเออ
เดี๋ยวค่อยแอบไปไม่เป็นไร บอสไม่รู้หรอก
โอเค